สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ได้ข้าวปุ้น โอ้มันจะแซ่บแท้น้ำยานี่ แต่แซ่บแต่แซ่บเลยมามาพี่น้องแต่เช้าขนมจีน โอ้
วันนี้ลูกสาวเลิกเรียนแล้วอยากไปกินร้านอาหารฝรั่งเศสร้านประจำของเรานะคะชื่อร้านที่ไอเฟลค่ะทุกคนค่ะรับลูกที่โรงเรียนเสร็จก็เลยมาเลยนะคะแล้วก็ถึงก็มืดเลยค่ะเพราะว่ากว่าน้องจะกลับจากโรงเรียนก็ถึงบ้านเราๆหกโมงแล้วขับรถมาที่นี่อีกนะจ๊ะทุกคนต้องบอกก่อนว่าร้านนี้ใครติดตามแล้วก็จะเห็นว่าเมื่อก่อน
แต่แซ่บแต่แซ่บแต่พี่น้องมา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  อืม แซ่บแท้ หมดก่อน อืม แซ่บละ มามามาพี่น้อง แต่แซ่บแต่แซ่บมา มามามาเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บนำกันข้าวปุ้นข้าวปุ้น น้ำยากะทิ อ่าแต่แซ่บเลยพี่น้อง อืมพี่น้องเป็นแต่แซ่บเลยดิ อืม มามามาพี่น้อง โอ้ โอ้ อืม อืม แซ่บหลาย คำใหญ่เลยพี่น้อง อืม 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 โอ้แซ่บหลาย มาเลย อืม เลือดไก่พี่น้อง สุดยอด อืม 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 มีหน่อไม้ เลือดไก่ อืม แซ่บเลยพี่น้อง อืม สุดยอด อืม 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 แซ่บมากเนาะ อืม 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 สุดยอดเนาะ เบิดเกลี้ยง อิ่มเลยพี่น้องเว้ย ไปกับเผ็ดน้อยนึงพี่น้อง โอเคพี่น้องผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้ช่องเอ็มบ้านนาช่องเล็กๆตัวหนึ่งเด้อพี่น้อง ขอเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องสวัสดีครับ